ตัวยังยังแบบ in love อยู่
นี
แต่ไป่ซี่กันแล้วนะน่าจะซี่กันแล้วแหละไปเที่ยวด้วยกัน
ธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ปล่อยไปเถอะ แต่ไม่แต่ไม่ชอบความพยายามอ่ะอันนี้เดฟคนที่สาม
นี่
มัน มันไอเนี่ยมันมันยังไงวะตอนมันคบกับอ้วนอ้วนเหมือนไอยะตอนนั้นเลยนะเว้ยแบบปล่อยตัวเลย
อืม
พอเลิกแล้วโอ้โหทำตัวดูดีเฮีย
อันนี้ดูดีแล้วเหรอ
ก็ดูดีกว่าตอนนั้นนะ
มึงบูลลี่ไอ้สัตว์เลย
เดี๋ยวคนที่สามเอารูปกูอีกเดียว ตัดไปเอาให้ครบ
บอกให้ครบไอ้สัตว์
แป๊บนึงส่งไม่ไปสัตว์เอ้ย
อันไหน
เดฟเป็นแค่น้อย
สุดจัดไอ้ห่า
เดฟบอกฝึกว่าเหนื่อยแล้วสอบให้ติดเหนื่อยกว่า
จริงเหรอวะ
ของแท้
เดฟเล่นวิ่งวันละสี่โลทุกวันน่ะไม่เหนื่อยได้ไงไอ้เหี้ย
เด็ดเค
ของแท้ปะล่ะ
ตึง อย่างตึงอย่างทำนอนนอน
ก่อนพี่จะ ก่อนพี่จะสุดพี่ก็ไอ้นี่กิ้งมาก่อน
ไอ้นี่ไอ้ไอ้พวกแค่น้อยมันชอบพูดอะไรกันนะอะไรวะยุคพี่อ่ะถ้าภาษาอีสานมันพูดว่าไงแล้วนะ กูนึกไม่ออกว่ะไอ้สัส
สมัยอ้ายเหรอ
เออเออสมัยอ้ายสมัยอ้าย
สวยไอ้สัตว์
สมัยอ้าย
มามากูลอง stream ดูนี่มา
อย่างปั่น stream ลงกลุ่มเลยกูอยากไปด่ามึง
เออลงมาละ ก็มาดิกูลงมาแล้ว
กูมากับยอน
stream ลงไหน
ลง YouTube แล้วแชร์ลิงก์ในกลุ่ม
ใครจะดูมึงไอ้สัตว์
เยอะแยะมึงไง
ดูอะ ขนาดคนยังไม่ดูกูเลย
stream ในกลุ่มอย่างเยอะ stream ในกลุ่มเลยแล้วแบบพวกปากแจ๋วพวกปากแจ๋วในเซิร์ฟอะมามาเก่งในดิ
มีคนอ่ะ มันต้อง
เชิบหน่อย
มาเก่งใน stream กูนี่มา
โอ้ได้ตัวเดียว
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไปลงนู้นเว้ย
ได้ตัวหนึ่ง
งงไป
ไอ้ตัวผู้หญิงวิ่งไปเออวิ่งไปดีมทางขวา วิ่งไปห้องล่างยิงตายห้องล่างเจ๊กอะนั่งอยู่น่ะ
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
เดินไปเลยมาชุบอยู่ โอเค
ชุบได้พี่ข้างบน
ชุบดิ
เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงวิ่งมาอีกปะ
ขึ้นปะ ขึ้นปะ
เห็นแล้ว
เนี่ยข้างล่างเนี่ยใช่ปะ
ใจเย็นดิ
ใช่นะเนี่ย
ใช่
ไอ้บอลมันวิ่งมานี่ไง
มาแล้วมาแล้ว กูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไอ้บอลมันก็ยิงอะไรบอล เฮ้ยอีกตัวหนึ่งกำแพงโหได้ตัวเดียวเอง เอายิงวิ่งมาแล้วนะ เออ
สมัยอ้ายสมัยอ้าย
ได้
เฮ้ย เสียงใครยิงอ่ะ
เซมิโหดดีว่ะเฮ้ย แต่มันช้า
วันช้า
ต้องมาโคดิมันถึงจะไว
ถูกต้อง
เออใครเก็บของเฮ้ยเฮ้ยเอาของมาแบ่งมั้งเออ
ไม่ได้เก็บครับศพนี้ครับมาเก็บเลยครับ
เฮ้ยเอาของมาแบ่งมั้งเว้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
ไอ้เหี้ยบอล กูเล่นพีเก้าศูนย์แล้วกูหนักเกินไอ้สัตว์แม่งปั่นชิบหายเลย
มากูเล่นเซมี่มาไอ้บอล
เล่นบางหมัดเหรอ
อื
มึ <laughs> งเอาเซมิอีกแล้วเหรอ
มคือหมัดซับหมูคือหมัดซับหมูกูเน้นมือ
กูปวดหัวเลยนะไอ้สัตว์เซมิไอทูเนี่ย <laughs> กูเลย ยุบมึงอยากเห็นของดีเปล่า
เป็นอะไรอ่ะ
เซมิไอทูนี่แหละมึงรอดูนะโคตรตึงอ่ะโคตรอันตรายกูบอกเลย
กูเห็นหงายไปสองรอบแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยจริงๆ
โคตรตึงโคตรอันตราย
โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะ
เลือดไม่มีเฉยถ้ามีเลือดนะตายหมดอ่ะ
โอ้
เออกูบอกไว้
ยโคตรตึง
วันก่อนกับปลาเมาทิ้งอ่ะกู ช็อตข้ามช็อตบนเขากูบอกเลยกับปลาเมาทิ้งไอ้สัตว์
มึงขอเซตมาโครแป๊บนึงไอ้สัตว์
เฮ้ยอะไรเล่นมาโคจบละ
เออจบแล
ก็หวังมาโครมัน้ไม่แพงให้ทำไงอ่ะ
ว
จบละจบละจบละ
สองพันเองซื้อใช้มึงดิ
นี
จบ่ละจบละเล่นมาโค
ชอบปากยังเลยวะแต่ละตัว
ปากเสียกูปากแจ๋วเลยเลยสัตว์
มึงแจ๋วเกิน
สามสี่ สามห้าหก
ไปตามเสียงปืนปะ
ลบหกออก
ไปไป
ไปดิตามเสียงปืนปะ
หากูอะรับให้กูหน่อยดิ
เราค้าง
โอ้โห กระตุกมาเลย
ไปไหนหมดวะคน
กูว่าเดี๋ยวลองไป stream ในเพจดีกว่าแล้วแชร์ลงกลุ่ม
ได้ขำๆ
ที่จริงอ่ะต้อง
เออเออได้เพื่อนมีอะไรอ่ะมีอะไร
ที่จริงมึงต้อง stream ในในเฟซเว้ยแล้วก็ตัดคลิปลง
เออน่ะ
YouTube เว้ย
กูว่าจะไป stream ในเพจดีกว่ามั้ง
เพื่อนเราโดนปะ
แล้วก็แชร์จากเพจลงกลุ่ม
เออเออ
มันจะดูได้เลยไง
ไปดิ อยู่ข้างๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมายัง
ไม่หลังเราอะไร
มาแล้วขึ้นมา อยู่ข้างล่าง เจอปะห้องล่าง
ยัง เดี๋ยวละตายแล้วหนึ่ง
ไม่ตายไม่ตายเกือบตาย นิดเดียว สวยสวย
ตาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
มีอีกปะ
จากนั้น
หมดแล้วนะ ดึงบอลแป๊บนึง
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็น